เพื่อนจากสวนครับที่เห็นอยู่นี้คือปุ๋ยเคมีตราปลาเทราศูนย์ศูนย์สามห้านะครับฝั่งนี้ก็คือแปดสี่สิบสอง เม็ดของปุ๋ยตราปลาเทราจะเป็นเม็ดคล้ายคลึงกันจริงๆแล้วแม้กระทั่งศูนย์ศูนย์สามห้าเนี่ยก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีแต่ว่าเราขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีเพราะว่ามันมีแค่ธาตุโพแทสเซียมธาตุเดียวส่วนแปดสี่สิบสองเนี่ยอย่างที่เราทราบครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีทั้งสองสูตรเนี่ยเขาเอาไปใช้ผสมกันเพื่อที่จะช่วยในการปั้นทรงขยายพูโดยเฉพาะในช่วงอากาศฝนตกฟ้าปิดต้นไม้ดูดน้ำดูดธาตุอาหารได้ไม่เต็มที่เนี่ยแต่ว่าเขายังต้องการธาตุอาหารเพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงเราก็จำเป็นจะต้องหาปุ๋ยที่มันปลดปล่อยธาตุอาหารช้าๆปุ๋ยอินทรีย์เคมีตราปลาเทราก็เลยกลายเป็นปุ๋ยที่ตอบโจทย์เดี๋ยวคนนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ยังไงพี่ยามจะเล่าให้ฟังนะครับผมคือในสภาวะอากาศโลกรวนฝนตกอย่างต่อเนื่องสิ่งที่เราเจอในชีวิตประจำวันก็คือว่ากว่าจะมีโอกาสใส่ปุ๋ยเนี่ยบางทีต้องรอวันที่อากาศดีฟ้าเปิดอันนี้ถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยเคมีไปแล้วก็ฟ้าเปิดเราลดน้ำตามไปแน่นอนว่าต้นทุเรียนเราก็จะได้ธาตุอาหารเพื่อไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงปรุงอาหารสร้างแป้งสร้างน้ำตาลในช่วงนี้ช่วงขยายลูกต้องการให้สร้างแป้งสร้างน้ำตาล แต่ในสภาวะที่ฝนตกอย่างต่อเนื่องเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหน้าดินเรานะครับจะอินทรีย์วัตถุก็ถูกชะล้างไปรวมถึงถ้าเราใส่ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยเคมีนะครับ จะเห็นว่าปุ๋ยเคมีเนี่ย จะละลายเร็วถ้าเราใส่ไปวันนี้อีกสองวันฝนตกขึ้นมามันก็ละลายแล้วก็จะสูญเสียไปโดยที่ต้นทุเรียนยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยเพราะนั้นเนี่ยหลายสวนก็หันมามองว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีล่ะช่วยอะไรส่วนนี้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ยเขาเรียกว่าปุ๋ยที่ปลดปล่อยช้าอย่างถ้าเกิดในแปลงเนี่ยเราใส่อินทรีย์เคมีตราปลาเทราไปนะครับ วันนี้เราใส่ละ อีกวันหนึ่งฝนตกแล้วก็ตกต่อเนื่องมา สองสาม วันเลยจะเห็นว่าปุ๋ยที่เราใส่ไปเนี่ยมันยังไม่ละลายน้ำนะครับมันก็จะเป็นเม็ดแข็งๆอยู่ที่โคนต้นนี่แหละมันจะเริ่มนุ่มไปตามช่วงเวลานะครับแต่ว่าไม่ถึงกับละลายน้ำหมดโดยเฉพาะศูนย์ศูนย์สามห้าเนี่ยโอ้โหทนทานต่อการชะล้างของน้ำฝนได้ดีมากเลย เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่สูญเสียไปกับการถูกละลายน้ำในแนวเดียวกันนะครับอินทรีย์วัตถุสลายตัวง่ายในภาวะฝนชุกปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็เติมอินทรีย์วัตถุให้กับดินไปพร้อมๆกันส่วนธาตุอาหารพืชอยู่ในปุ๋ยแปดสี่สิบสองมีไนโตรเจน แปดเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส สี่เปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียม สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมมาให้ด้วย แน่นอนว่ามันเหมาะสำหรับต้นทุเรียนเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารโดยเฉพาะในช่วงที่กำลังแบ่งทรงขยายพูแบบนี้นะครับคราวนี้เนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วโพแทสเซียมล่ะทำไมช่วงนี้ถึงต้องใส่เยอะขึ้นไปอีกเหตุผลก็คือว่าช่วงนี้ฝนตกชุกแล้วก็มีโอกาสที่จะแตกใบอ่อนหลายคนก็จะใช้วิธีการ เอาปุ๋ยที่มีโพแทสเซียมสูงนะครับ ไปช่วยในลดของการแตกใบอ่อน รวมถึงเพิ่มในกระบวนการสร้างแป้งสร้างน้ำตาล อันนี้ก็เป็นเหตุผลชัดเจนเลยว่าทำไมเขาจึงใช้ตัว แปด สี่ สิบสอง บวกกับ ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า ในการปั้นทรงขยายลูก คราวนี้สัดส่วนอัตราใช้ใช้ยังไงครับผมเวลาใช้เนี่ยพี่ยามมักจะใช้เป็นสัดส่วน เจ็ดต่อสาม ก็คือ แปด สี่ สิบสอง เจ็ดส่วน ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า สามส่วน ก็ผสมกันจะเป็นประมาณครึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโลก็แล้วแต่ใส่ไปที่โคนต้นทุเรียน อันนี้ก็สามารถที่จะช่วยในการปั้นทรงขยายลูกได้ในช่วงที่สภาวะอากาศฝนตกอย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่างที่ภาคใต้เราเจอกันในปัจจุบันนี้ครับ